ทั้งสองหนุ่มขากับงานวันนี้พูดถึงงานวันนี้หน่อยวันนี้ได้มาเจอแฟนๆด้วยเป็นไงบ้าง
ครับก็ไม่ได้เจอแฟนๆมาสักพักใหญ่ๆ
สักพักใหญ่
นะครับ ก็ขอบคุณทางแบรนด์โอเมดด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสเราสองคนได้มา งานเปิดครั้งนี้นะครับ
ๆก็รู้สึกคือเราได้มาร่วม activity กันได้มาแบบสนุกสนานกับแฟนๆก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็อกอิ่มอกใจเอ้ยอิ่มอกอิ่มใจครับผมอิ่มอกอิ่มใจ
อืม อิ่มอกอิ่มใจ ครับ
พูดถึงความสำคัญของการดูแลผิวบ้างดีกว่ามันให้ต้องให้ความสำคัญยังไงบ้าง
ความสัมพันธ์ของการดูแลผิวเหรอ
อากาศอย่างนี้ด้วย
โอ้ที่จริงนี่ต้องเริ่มจากภายนอกและภายในเลยนะครับ คือด้านภายนอกเนี่ยเราก็ต้องกินอาหารดีๆ ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องหลบแดดครับ ส่วนเรื่องภายในเนี่ยก็เป็นเรื่องของจิตใจเรื่องของ การดื่มน้ำอย่างพอเพียงอะไรอย่างเงี้ยการพักผ่อนอย่างเพียงพอใช่
อ่ะอย่างของพี่เตียคะดูแลยังไงบ้าง
ของผมเหรอครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการพักผ่อนแล้วก็การออกกำลังกายมันออกกำลังกายแล้วก็ ผมว่าสิ่งสำคัญคือทำจิตใจให้แบบปลอดโปร่งเนาะมันจะได้แบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรมันจะออกมาจากข้างในใช่
แดดร้อนๆอย่างนี้ต้องดูแลดีๆเนาะ
ใช่ต้องทาครีมกันแดดเยอะๆใช่อันนี้ห้ามพลาดเลยก็ต้องฝาก
ครับ
Provamed ไว้เลย
มีคนฝากถามมาว่าถ้าเกิดการทาครีมทายังไงต้องทาให้แบบมันซึมซับต้องมีวิธีทายังไงบ้างไหมคะ
สอนเข้าไป
เออ
สอนเข้าไป
สอนสิ
ให้ซึมซับบอก
สอนเลย
เออ
ไม่สอนทาครีมกันแดด
ทายังไงคะ
อ๋อครีมกันแดด
อืม
นี่
โอ้โห
ข้อนิ้วคือปกติเขาจะประมาณ2ข้อนิ้วแต่อันนี้ผมทาแบบ3ข้อเลยเพราะว่ามันไม่พอเพราะว่าทาลามมาถึงคอด้วยเพราะว่าผมอะทาแต่หน้าแล้วลืมทาคอก็คือคนละสี
เออ อืม อืม อืม
ก็เลยช่วงหลังก็เลยแบบอ่ะทาสัก3ข้อก็ได้กำลังดี
อ่า
แล้วก็สามารถเติมได้ตอนประมาณช่วงบ่าย
ระหว่างวัน
ช่วงบ่าย
ส่วนคนที่ข้อนิ้วเล็ก คิดว่าบีบไปแล้วเอ๊ะทำไมมันน้อยจังเลย
<laughs> ข้อนิ้วเลย เออ
นะครับก็มีอีกเกณฑ์หนึ่งคือเหรียญ10
เหรียญ 10อ่ะ อ่าใช่
นะครับประมาณเหรียญ10ทาได้ทางหน้าครับ ประมาณนี้
ฝากถึงความสำคัญหน่อยค่ะงานวันนี้ ฝากถึงงานวันนี้หน่อย
อ๋อ
อ๋อ งานวันนี้ครับก็โปรเมดนะครับก็คือที่จริงแบรนด์เขามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาเน้นเรื่องของกันแดดนะครับ คือครีมกันแดดเนี่ยก็เป็นครีมที่สำคัญมากๆ ถือว่าเป็นคือผมใช้อยู่ทุกวันว่างั้นเถอะคือใช้อยู่ทุกเช้า ไม่ว่าวันไหนที่ผมจะโดนแดดหรือไม่โดนแดดผมก็ใช้อยู่ดี เพราะว่ารังสี UV มันก็มีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor ใช่ครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับทาครีมกันแดดไว้นะครับ น่าจะได้ เด็กครับผม
จริงไหมคะหน้าเด็กจริงไหม
เด็กจริงอ่ะดูหน้าเฮียเด็กไหม
จริง
มันมองว่า
คือตอนแรกอยากจะบอกว่าแกไปตัดผมสั้นมาแล้วเราผมยาวเสร็จปุ๊บเราแบบโอ้โหเราดูแก่กว่าเขามากเลยอะเขาแต่เขา30แล้วอะเรา
เออเออใช่เออเออ
เฮ้ยยัง29 อยู่
เอา 29 อยู่29อยู่29ใช่ไหม
เก้าอยู่
เออทำไม
อ่ะ 29อยู่โอเค
อีกต้องหลายเดือนกว่าจะ30
โอเค โอเคโอเคโอเคเขาโกรธแล้วโกรธแล้วไม่คือเขาก็แบบ29อยู่ผมแบบเพิ่ง25เองแต่ว่าดูหน้าแบบแก่แบบแก่แบบแก่ไปหน่อยเราก็เลยแบบ
โกรธนะเรื่องเลขนะเออ
แกก็แค่ไม่หน่อย
เออเรารู้สึกแบบอุ้ยเราไม่เด็กแล้วอะ
อืม
คือเทียบกับหน้าแกนะเพราะว่าแกแบบทาครีมบ่อยแล้วก็ด้วยลุคเปลี่ยนไปด้วย
อืม
ก็เลยไปตัดผมสั้น
ตัดผมสั้นตาม
ตามเลย
ชอบไหมคะพอเป็นเฮียเป็นลูกคนนี้ชอบไหมคะ
ผมว่าดูสบายตาดี
อ่าสบายตา
สบายตา
สรุปก็คือที่ผ่านมาเราลกหู
พูดเหมือนคนแก่เลย ไม่สบาย
เฮ้ยสบาย
ลกตาเขามาโดยตลอด
เออเออ
สบายสบายสบาย
ขอโทษขอโทษ
เออ เออเออ อันนี้ถามถึง part งานบ้างเห็นล่าสุดก็มีเตรียมไปคอนไปทัวร์ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เรา
อ่าใช่
go inter แบบยาวๆเลยนะ
โอ้
ว่าไป
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแม่
ว่าไปเออ
<laughs> แม่ก็พูดไปเยอะเออ
เออเป็นไงเห็นว่ามีเตรียมไปหลายประเทศเลยเนาะ
ครับก็ เชื่อว่าแฟนๆที่ดู Last Twilight แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้มาเขาเรียกว่า New Dawn
อ่า
คอนเสิร์ตที่เพิ่งจัดไปก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่จะให้ได้เจอแฟนๆต่างประเทศที่เขาไม่ได้มีโอกาสมาครับก็เราก็ได้ไปแบบได้ไปบางประเทศบ้างใช่
อืม คือแต่ละที่ที่ไปเนี่ยต้องบอกว่าคือให้ความอบอุ่นที่แบบน่ารักมากคือเขามาต้อนรับแล้วก็ส่งเรากลับบ้านแบบผมรู้สึกว่าเออแฟนๆที่ inter fan ที่เขาแบบคอยดูแลเราคอยอะไรเรา มันทำให้เรารู้สึกอุ่นใจเวลาไปในที่ของเขา
อืมหลังจากนี้เตรียมไปที่ไหนบ้างคะ
ใช่ หลังจากนี้เหรอครับโอ้
กัมพูชาก่อน
กัมพูชา
กัมพูชาก่อนเสร็จแล้วก็ไป
เกาหลี
เกาหลีครับแล้วก็ไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นเสร็จแล้วก็ไปโรม
ญี่ปุ่น ใช่ครับ
เราต้องเตรียมพร้อมแค่ไหนมันหลายประเทศเลยนะเธอเธอจะไม่ได้อยู่ในไทยยาวๆเลยปะเนี่ยหรือว่าไง
เตรียมพร้อมแค่ไหนเตรียมพาสปอร์ตอย่างเดียวครับ
โอเค เตรียมต่อนะอย่าขาดนะ
ไปช็อตเขาเดี๋ยวเขาช็อตคืนอะ
เริ่มแล้ว
คืนนะเริ่มแล้วนะ
ศึกเริ่มศึกเริ่ม
เปิดศึกแล้วเปิดศึก
เออเป็นไงเป็นยังต้องซ้อมอยู่ไหมคะช่วงนี้กับ part ของ
ซ้อมเพราะว่ามีคอนเสิร์ต
ซ้อมครับซ้อมครับ
LOL ด้วยซึ่งใกล้จะถึงแล้ววันที่
อืมอืม
18-19 พฤษภาคมนี้ครับผมก็ซ้อมอยู่เรื่อยๆครับผม
เริ่มแล้ว
อะไรนะครับ
มีแล้วมีเพลงแล้ว
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
มีเพลงแล้ว คือผมว่า คอนเสิร์ตเนี้ยเซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะว่าเฮียเขาบอกมาในคอนเซปต์ที่ สิ่งที่ยังไม่เคยทำก็จะได้เห็นในคอนเสิร์ตนี้
อะไรอะคะสิ่งที่ไม่เคยเห็น
แม่หนูหลุดโปไม่ได้เดี๋ยวเขาโขกเอา
เพราะว่าเขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำอะไรใช่
รู้รู้รู้
ซ้อมกันแล้วเป็นไงเห็น part ของแต่ละคนแล้วเป็นไงบ้างคะลองแบบ spoil ให้ฟังเป็น part แต่ละคนได้ไหม
ก็ ดูเดือดอยู่นะในแต่ละ
อืม
part ผมรู้สึกว่า
ดูเดือดอะผมว่าของซีมากกว่า
อุ้ยยังไงหมอ
เออ
ดูเดือด
เล่าสิ
ก็นี่ไง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ก็นี่เล่าแล้ว
โอเคหมอครับ สองแต้มแล้วหมอ เอออ่ะแล้วฝั่งคุณหมออะคะพี่
โอ้ผมว่าของเฮียเขาเรื่อง skill เขาน่าจะซ้อมเยอะเพราะว่าแกเน้นเยอะ
เดี๋ยวนี้แกแพรวๆเนาะแกแพรว
โอ้ สุดๆคือบางคนอาจจะไม่เห็นแต่แบบหน้างานแต่ข้างหลังเนี่ยแก work out เยอะ
ๆเออแต่คนบอกว่าคุณหมอเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้คุณหมอดูแบบเป็น
ยังไง
ดูแบบ
คนแบบ joy ๆมองมอยเป็นคนขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เอาเขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า
แฟนๆ SMS มาบอก
ช่วง
อะไรนะครับ
แฟนๆ SMS มาบอก
SMS เลยเหรอเรา
SMS เลยเหรอโอ้ โห
ด่าแรงนะ
โอ้
ด่าแรงนะเออเป็นไงบ้างพอเหมือนได้ทำงานร่วมกันนี้มากี่ปีแล้วนะ
โห
อะไรนะครับ
กี่ปีแล้วคะ
ปีนี้น่าจะปีที่3ครับ
อืม
ปีที่3เนาะ3หรือ4นะ4 แล้วเหรอ
สี่ปีแล้วอืม
4เข้า4แล้วเหรอ
อีก
โอเค
เดี๋ยวต่อสัญญาต่อละ
4 ก็ได้ครับ
<laughs> เดี๋ยวต่อละมันจะหมดละ
เป็นยังไงบ้างพอมาอยู่ด้วยกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเชื่อว่าตอนนี้เขาเรียกว่าอยู่ในช่วง สุกงอม
อ่ะโอ้งอ
แปลว่าสุกงอมคือมันดู เราทำงานด้วยความเข้าใจกันแล้วก็ทุกๆอย่างมันดูราบรื่นดี
งอม งอม
ไม่งอมดิเขาเรียกว่าสุกงอมถูกไหมผมใช้ศัพท์ถูกไหม
อ๋อสุดงอม
ถูกต้องถูกต้อง
โอเค
ถูกต้องไหม
มันใกล้เคียงกับ SOS เมื่อกี้ของฉันเลย
อ่ะแม่ย้อนแล้ว
เออเออเออแล้วสุกงอมก็คือมันรู้ใจกันเนาะการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
partner ที่ดีต่อกันยังไงบ้างคะเวลาแบบเราเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยมีการให้กำลังใจยังไงกันบ้าง
อ่า
บางทีถ้าผมเหนื่อยเนี่ยผมก็จะแบบเดินมาหาเฮียก่อนเลยบอกว่าเฮ้ยเฮียวันนี้แบบช่วยหน่อยนะฝากหน่อยวันไหนที่แกแบบไม่ไหวแกก็จะเดินมาบอกแต่ส่วนใหญ่ผมจะแบบเดินไปหาแกมากกว่า ไม่ใช่ไม่ไหวนะแต่แบบเออไปคุยกันอะไรคุยเล่นอะไรแบบนี้
อ่าใช่
เนี่ยเราก็พร้อมดูแลน้องใช่ไหมคะ
พร้อมดูแลครับพร้อมดูแลดูแลมาโดยตลอดครับ
ผมดูแล ใช่
<laughs> แล้วก็ที่จริงเรียกว่าที่ใช้คำว่าสุกงอมเลยคือ
สั่ง
อืม
ที่ happy ที่สุดเลยคือเวลาเรามีอะไรกันแล้วเราแบบสมมุติว่าอยู่หน้างานแล้วมีอะไรนิดๆหน่อยๆเงี้ยเราใช้การสื่อสารด้วยใช้การสื่อสารด้วยสายตาอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่า
สายตาเนาะ
interaction ทางสายตาเราพอมองออกว่าเขาคิดอะไรอยู่
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้ใจกัน
ถูกต้องถูกต้อง
เห็นมีไหม
ยิ้มทำไม
แม่แม่แม่แอบฟินเหรอแม่แอบฟินเหรอ
ไม่ เห็นไปต่างประเทศเนาะเออแต่ละคนก็มี
อ่า
part ไปต่างประเทศ
อ่า
ครับ
เออไหนลองเล่าได้ไหมคะแต่ละประเทศที่ตัวเองไปมี part เดี่ยวไหมใช่ไหม มีไหมมีไหม
อ๋อก็ใช่
หมายถึงอะไรนะ part เดียว
ยังไง
ไปต่างประเทศไป part เดี่ยวที่เคยไปมาแล้วอ่ะ
อ๋อซีเคย
เออ
อ๋อใช่
ไปซีเคยไปที่จีนมาครับ
อ่าเป็นไงบ้างพี่
ครับก็แฟนๆก็ตอบรับดีนะแล้วก็เขาก็น่ารักกันทุกคนคือรู้สึกว่าอันนั้นเป็นครั้งแรกด้วยที่ไปแล้วก็เลยรู้สึกมีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะมากใช่สถานที่ก็น่าไปครับน่าไป
การทำงานก็แปลกใหม่ขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แปลกสิเพราะไม่มีผมไปถูกไหม
อ่ามันจะเหงาเนาะไม่มีเพื่อน
ปกติจะมีเขาไปไง
ถูกต้อง
ถูกต้องหมอ
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ไปวันเกิดเขาด้วย
จะพูดพอดีเลยเห็นไหมล่ะรู้
อ่า เป็นไงล่ะ
เป็นไงวันเกิดเป็นไงบ้างคะไปเซอร์ไพรส์ด้วย
ฮะผมอยู่บ้าน
ไม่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 งานวันเกิดนี่
เซอร์ไพรส์ เอาแล้ว
ที่
อ๋องานวันเกิด
<laughs> หมออย่าเพิ่งไปช็อตแม่เขา
หมายถึงว่างานวันเกิดผมถามว่างานวันเกิดที่แฟน
เออ วันเกิดเออ
เออ
คลับจัดให้ซีใช่ไหม
เออ
เออ
ครับ
เราได้ไปด้วยนี่
ไปครับ
ไปด้วย
ใช่ใช่ไปครับ
ไปด้วย
มีเตรียมของขวัญอะไรไปให้เขาคะนอกจากดอกไม้
ดอกไม้เขาเตรียมดอกไม้ช่อใหญ่ไปแล้ว
เอาแล้วนอกจากดอกไม้ล่ะ หรอแค่นั้น
แค่
ใช่
เลยเหรอ
ดอกไม้ก็แพงแล้ว <laughs> แค่ดอกไม้ก็แพงแล้ว
แล้วมี
ตอนนี้ยังใส่อยู่ในกระถางอยู่นะ คือกำลังเพาะอยู่เพาะอยู่
จริงเหรอ
อยู่นะ
เพราะอยู่
กำลังเพาะเออเพาะ
มันต้นอะไรวะ
เดี๋ยวซื้ออันใหม่ให้ไม่เป็นไร
ปลูกใหม่ อ๋อเหรอโอเคโอเค
ไม่ ไม่ต้องเพาะ
โอเคโอเค
อันนี้ปีนี้เขาให้ดอกไม้แล้วเกิดถ้าเฮียคะเราเตรียมให้อะไรเฮีย
เนี่ยเหรอ ถ้าเข้าปีที่30ก็
ว่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรดีเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียอยากได้อะไร
เออเออเออ
ฮะ
เออ
เฮียอยากได้อะไร
ไม่รู้ผมไม่เคยอยากได้อะไรเลย
ผมว่า
โอ้ย
ครับ
อยากให้เธออยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาแม่จิ้นเองเลยแม่จิ้นเองเลย
มีหลายคนอยากให้จิ้นไงเออ
อ่า ถ้าปีที่สามผมก็ การอยู่ด้วยกันนี่แหละ
อืม
สิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
คิดว่าตอน30เราอยากจะได้อะไร
ฉันไม่อยากได้อะไรแล้วฉันโอเคแล้ว
เฮ้ยผมว่า ที่ดินไหม
เอออุ้ย
อ่ะที่ดินจะซื้อให้เลยเหรอ
ที่ดิน <laughs> ไม่
เอ้า
หารกัน
โอ้
หารกัน
หารกันเลยเหรอหารกันทำไมอ่ะ
หารกัน หารกัน
เออ
ฮะ
ไม่ไม่
ซื้อที่ดิน
เรื่อยแล้วนะ อ่ะคราวนี้ถาม part แสดงบ้างคุณหมอคะหลายคนบอกกร้าวใจมากในซีนของเรื่องอะไรนะหนังสือรุ่น
ครับ
หนังสือรุ่นพลอย
พลอย
หึ
อ่า
ที่ไหน
อยู่ในผับอ่ะฉันพูดไปแล้วอ่ะอยู่ในผับเปิดมาปุ๊บทุกคนกรี๊ดกราดเลย เอาหัวตกสิเออใช่
อ๋อซินเปิดตัวเหรอซินเปิดตัวในผับเหรอครับ
หลายคนบอกว่าแบบมันกร้าวใจมากๆเลยอืมรู้สึกไงบ้างคะหมอ
จริงเหรอ อืม รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่หลายคนบอกว่าไม่เคยเห็นลุคแบบนั้นไงเออ
หรอ
จ้ะ บอก
ไม่ลุกแบดไงคือ
ไหวไหมไหวไหม
ลูกแบก็บอกไม่ถือว่าถ้ากล้าวใจน่าจะเป็นหมอกไงนึกว่าเป็นหมอกเขาจะเป็นเมฆก็เลยแบบเมฆมัน
ต้องบอก ไม่เป็นเมฆเป็นเมฆเขาดู
ไม่ใช่ ในนี่ไง
bad อยู่นะเขาดู bad ขึ้น
อืม
อ่าเขาเป็นเพลย์บอยใช่ไหมเป็นเพลย์บอยนิดนึง
เป็นเพลย์บอย ซึ่งถ้าในบทบาทแบบอื่นๆคือผมยังไม่เคยเห็นเฮียเขาเล่นแบบนี้
อืม
แต่ว่าแบบมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ แล้วพอเล่นแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกว่า
<laughs> อยากขำแบบนี้
แล้วรู้กันอยู่สองคนนะเธอ
รู้สึกว่า
รู้สึกว่า
ไม่ใช่ตัวเองเลย
อ่า
ไม่ใช่ตัวเองเลยเพราะว่าเราไม่ใช่หนุ่มเพลย์บอย
เออ
ใช่
ยาก
อ่ะจริงผม confirm
ช่วยกันสุดฤทธิ์
อะไรครับ ผมชอบนะผมชอบความ bad ของเขาดีแล้วก็
อืมอืม
คือมันมีเสน่ห์อ่ะคือเราไม่เคยเห็นหมอ
เมฆเมฆ bad กับหมอกหมอก bad ชอบอันไหน
อ่ะผมชอบหมอกอยู่แล้ว
อ้าว
เออ
<laughs>
ไปเรื่อยนะ
อ่าแม่ก็แม่ส่งมา
เออไม่แต่ซีนนั้นมันเปิดมาแล้วว้าวจริงๆนะเออเราเห็นแล้วเราเขินๆไหมกับ character ตรงนั้นที่เราได้เห็นในจออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หนูเขินหนูเขิน
เขินเขินไหมเหรอเขินเขินไหมเหรอ
ดูเขินเหรอ
เออ
ก็
โอเคบล็อก
ไม่ ไม่รู้จะตอบว่ายังไงดี
อ่ะตั้งแต่ซีนนั้นปล่อยออกมามีหลายคนเปลี่ยนตัวเลย
เออ ไม่เป็นมัมมี่แล้ว
หรอจากอะไรเป็นอะไรครับพี่
มันพูดไม่ได้นะสิ
เออตอนนี้โปรแฟนสาวคือแบบ
เออ
200%แล้วนะ
200%เลยเหรอเพราะว่าปกติจะหามาหมีก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ
อ่
เออแบบว่า
อุ๊ย
า
ใครไม่เป็นมันหมีลูกฉัน
นี่ นี่
เหงื่อแตกละ เออเป็นไงบ้างเขาเปลี่ยนโพลรู้สึก
เปลี่ยน
จั๊กจี้ไหมคะ
เปลี่ยนโพ
จากโพลลูกอะค่ะเป็นโพลแฟนอะโพลแฟนเออ
เป็นโพ จะก็จีไว้เหรอ
อืม
อ่า
ไม่แต่ผมว่าดีนะโปรแฟนดีนะ
ก็ดีครับก็ดีครับรู้สึกว่า fresh ดีครับ
นี่
เอ๊ะ
เอาวะ30 มาแล้วเว้ย
มันกระชุ่มกระชวยไงมันกระชุ่มกระชวย
เอาอยู่
ไม่เขาบอกว่า
รู้สึกว่า 30ก็ยังไม่สายเกินไป
เออแต่เขาบอกว่า30เนี่ยคือผู้ชายกำลังหล่อนะ
อ่าว่าแล้วช่วงนี้ไง
อ่า นะสุกงอมไง
เออสุก
สุกงอม
สุกงอมไง
งอม
สุกงอมไงเออ
เออเออเออเป็นไงชอบ character เขาในเรื่องนี้ไหม
ชอบเดี๋ยว
พูดไง
เดี๋ยวชอบเหียชอบ
อะไรนะ
เออ
ไออยากน้องซีว่าพี่จิมมี่ในวัยแบบ30อะเขาฮอตยังไงบ้าง
ไม่ เฮ้ยพี่ผม 29อยู่
เออ อ่าในวัย29ย่าง 30อ่ะ
30เหรอ ผมว่า
อ่า
อ่าผมว่า อ่ะเขาดูหล่อขึ้นเขาดูหล่อขึ้นเขาดู
เอ้ ย
เขาเรียกว่าไงอะบอกไม่ถูกมันดูเป็นแบบสุภาพบุรุษที่ เขาเรียกว่าไงอะมันสุภาพบุรุษอะดูเป็นความแบบเท่เท่ในวัย30
อืม อืม
อ่า30ยังแจ๋ว
อืมเออ
อ่า 30ยังแจ๋ว
เอาว่ะ
ยิ่งพูดยิ่งแก่นะ
ยัง 30โอเคเดี๋ยวเขาโกรธเดี๋ยวเขาโกรธ
เออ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 
เออ
ไม่โกรธไม่โกรธ
ไม่โกรธเนาะ
ไม่โกรธ
เออ
มันเป็นเพียงตัวเลข
อะไรนะ เราไม่ยอมเราไม่ยอมหน้าเราไม่ยอมแก่
เออ
อ่า
อายุเราเพิ่มได้แต่หน้าเราห้ามแก่
อ่า
เออ เอออ่ะแล้ว part ซีรีส์อื่นๆนะคะที่หลังจากนี้เราจะได้ชมกันมีอีกไหม มีอะไรบ้าง
นี่เลยเดี๋ยวของซีก็ใกล้มาแล้ว
อ๋อของผมก็ The Trainee ครับปิดเทอมนี้รักพี่ได้ไหมก็เป็นคู่ของพี่ออฟพี่กันแล้วก็ไปแจมแจมกับพี่เขา
อืม
อืม
ครับ
ผมก็น่าจะเร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้แล้วก็มีรายการHigh Season High Season ใคร
High Season
เตรียมดูเลย
ที่สนใจก็สามารถไปดูได้นะครับทาง GMMTV ครับผม
มาจอนแอร์
น่าจะ
แล้วนี่เนาะ part เธอ
น่าจะผมใน YouTube ของผมอยู่ใน
อืม
EP 2ใช่ ครับ
EP 1 on ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ EP 1 on ไปแล้ว
ใช่
ครับ
ใช่
เล่าความรักทุเรศนิดนึงได้ไหมให้แฟนๆแบบทิ้งท้ายให้แฟนไปดู
ทุรักทุเรเหรอ
ดูหน้าพี่เตที่เขา
อืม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 
ปล่อยออกมาที่เขา เลอะโคลนเยอะๆ
อืม
คือผมว่า
อันนั้นจิ้มจิ้มเนาะ
ไม่เอาจริง
ก็ไม่จิ้มนะก็
เอาจริงเป็นรายการเขาเรียกว่าเป็นแบบ safe house ที่รู้จัก safe house เนาะ
อ่า Safe House ใช่
safe เป็น safe house ที่
ก็สามละ
สมบุกสมบันขึ้น
อ่าสมบุกสมบัน
เป็น safe house ที่ลุย
เออ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่รับรายการไปเนี่ยนึกว่าจะเป็นบ้านแบบ safe house
อ่าเปิดแอร์
อ่า
นึกว่
เย็นๆอะไรอย่างงี้ใช่
ใช่
าจะ
ปะ
ใช่ตอนแรกคิดแบบนั้น
ได้ไปอยู่สบาย นึกว่าจะได้เล่นเกม ตามเขาเรียกว่าห้องรับแขกเปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆเล่น
เออ มันได้
มีสระมีพูลวิลล่าให้เล่น
เออ
เออ
ว่าเล่นเสร็จก็ขึ้นไปอาบน้ำสวยๆแล้วก็ลง
เออ กินอาหารอร่อยๆนะ
มาถ่ายรายการต่อ
<laughs>
อะไรอย่างงี้ถูกไหมเข้าไปปุ๊บโอ้โห
ชอบ
เป็นไง
อย่าให้พูด
โอ้โล ร้อนคือไอร้อนคือช่วงนี้ทุกวันนี้คือร้อนมาก
อืม
คือแบบโห
ไม่ที่โหดสุดเลยคือห้องพักเนี่ยเป็นไม้
เอาล่ะ
เนี่ยแล้วเวลาเดิ
มันมีเรื่องร้อน
นเนี่ยตอน
มันมี
อันนี้เขาไม่มีปัญหาเขาหลับง่าย
ทำไม
อ่า
อา
เขาหลับ่ง่ายแป๊บเดียว
อ๋ออ๋อนอนด้วยกันนอนด้วยกันเออ
นอนด้วยกันนอนทั้งสี่คน
นอนด้วยกันนอนด้วยกัน นอนสี่คน
ชอบเลย
ไม่ได้นอนสอง
สี่คนไงเนาะสี่คนเออสี่คน
<laughs> สี่คน เออ
เขานอนเร็วเขานอนเร็วเนาะ
นอนเร็วนอนเร็ว
ไม่ได้นอนสอง
อ๋อ
ไม่เร็วคนนี้นอนเร็วกว่า
อ้าวเหรอ
คนนี้นอนเร็วกว่าผมนอนดึกผมนอนดึก
เอา เมื่อกี้หมอบอกว่าน้องซีนอนดึก
อ๋อถ้าทีมนั้นผมนอนเร็ว
ใช่นอนเร็วคือซีนอนเร็วแล้วเวลามันเป็นบ้านไม้อะแล้วเวลาเดินเราก็ต้องเดินแบบ
ด้วยแดดด้วยอะไรเนาะภารกิจต่าง
ใช่ มันแบบเกรงใจเขาแล้วก็จะมีอีกคู่หนึ่งฟอสบุ๊ก
อืม
ๆอืม
บุ๊กเนี่ยเล่าชอบเล่าให้ฟังตลอดว่าฟอสเนี่ยเป็นคนที่
อีก
ถ้าหลับแล้วมีใครเสียงดังแล้วตื่นเนี่ยโอ้โหเขากริ้วเลยนะเขากริ้วเลยนะแล้วดูตัวเขา
อ่าใช่ใช่
ดูตัวผมตอนนี้
เขาผู้ชาย
แต่ประเด็น
เออ
ถ้าตัวผมเวอร์ชั่นสมัยก่อนเนี่ยผมยังพอสู้เขาได้นะตอนนี้ผมไม่
เออ
เออ
ไหวแล้ว
เออไม่แต่ประเด็นคือผมกลหนักไง
นะ
เออ
<laughs> แล้วเฮียฟอสอยู่ใกล้ๆด้วย
เอาล่ะ
อืม
ใช่
ก็ต้องไปรอลุ้นกันเนาะว่าในทริปนี้จะเป็นไง
รอล้นรอล้น
สุดท้ายท้ายสุดเลยเพลงขาดไม่ได้เลยเธอแกล้งป่วยเร็ว
อ่า
เออหมออย่าแกล้งป่วยสิ
ครับ
ไม่ได้แกล้งป่วยป่วยจริง
<laughs> อันนี้ป่วยจริงอันนี้ป่วยจริงป่วยมาหลายวัน
อ่ะฝากถึงเพลงหน่อยฝากถึงเพลงหน่อย
ครับก็ฝากเพลงแกล้งป่วยนะครับก็ใครที่ให้ฝากยังไงนะแม่
ฝากเพลงแบบให้แฟนเออ
อ๋อ ครับก็ใครที่ยังไม่เคยฟังก็สามารถไปฟังกันได้นะครับทาง GMMTV Record เพลงแกล้งป่วยครับผม ก็เป็น feel แบบคุณหมอกับคนไข้ก็คือตีกันนี่แหละไม่มีอะไรดีใช่
หมอกับคนไข้
เต้นยากไหมคะสักนิดนึงได้ไหม
<laughs>
อะไรนะ
เต้นยากไหม
เต้น
เต้นยากไหมคะ สอนนิดนึงได้ไหมพอดีเต้นไม่เป็น
เต้นไม่ยาก
เต้นไม่ยาก
อ่ะ
มา
<laughs> เต้นไม่ยาก
เต้นไม่ยากแป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะ
คิดแป๊บ
ลื้อก่อน
ไม่เพราะว่ามันมีสองเวอร์ชั่น
ใช่มันมีสองเวอร์ชัน
เอาเวอร์ยืนเอา เวอร์ยืนเฉยๆอะไม่ต้องโยกตัวเวอร์มืออะ
อะไรนะ
เฮ้ยพี่นักข่าวเขาเต้นเป็นนะ
เหรอ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อ่ะ แม่เต้นให้ดูก่อน
แม่เต้นไม่ได้ลูกแม่เหนื่อยละ
<laughs>
เนี่ย
อ่ะฟังหน่อยลูก
จะให้หมอทำยังไง
รอเธอคุณหมอช่วยผมหน่อยได้ไหม
จะให้หมอทำยังไง
จะอย่าเร่งๆรักษาผมให้หาย
แบบนั้นคงรักษาไม่ได้
อ่าประมาณนั้น
เอาไปดูต่อในโดนเนาะ
อ่าใช่
ครับ
ฝากฟังได้ที่ไหนลูกจบเลยครับ
อะไรนะครับ
เอ้า <laughs> ฟังได้ที่
ฟังได้ที่ไหน
อ๋อ
GMMTV Record ครับผมก็
ผมว่าสมบุกสมบันกว่าไฮซีซั่นก็คือตอนนี้แหละ <laughs> ขอโทษผู้คนด้วยนะครับ
<laughs> ผมงงกับแม่ผมแล้วอะตอนเนี้ยผมงงกับแม่
ป่วยจริงแล้ว
อ่ะ
เอาเฮียฝากเพลงฝาก
ฮะ ครับก็ฝากเพลงแกล้งป่วยด้วยนะครับทุกคน Flirting Syndrome นะครับ สามารถฟังได้ที่ GMMTV Record นะครับ ทุกคนไปฟังกันได้นะครับ แล้วก็อ๋อมีทาง Live Streaming on แล้วทุก Live Streaming เลยนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณแม่ๆครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ